กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟนะครับ บ้านท่างามนะครับ อำเภอโพนทราย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ 24 เมษายน 2568 บั้งที่ 1 เสมียนศิลป์นะครับ 60 90 นะครับ แตกตุ้มนะครับผม เจ้านะครับ <laughs> เปิดงานก็แตกซะแล้วนะครับ บั้งที่ 2 ลิขิตสวรรค์นะครับ 90 20 ได้ 150 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ โอ้ บั้งไฟราคานะครับ บั้งที่ 3 ตั้งเกิดมาเฮงนะครับ เพียง 30 ได้ 365 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 4 กอดก้อนเมฆนะครับ 20 40 ได้ 345 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ 5 วิทำงานนะครับ บั้งที่ 5 ชัยจราจรนะครับ 45 65 ได้ 430 คะแนน ผ่านหวานจ้วยนะครับ บั้งที่ 6 โดเจริญนะครับ ไม่ตีนะครับ ช่างบ่ตี ติดฝนนะครับ ติดฝนโดนนะครับ ได้ 375 คะแนนนะครับ บั้งที่ 7 นะครับ เสี่ยอาร์มสั่งลุยนะครับ ไม่ตีนะครับ ติดฝน โอ้ แสดงว่าฝนตกแฮงตกดมนะครับ ได้ 335 คะแนนนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ นครสาวเหล่านะครับ 20 50 ได้ 290 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 9 แสนสิรินะครับ 30 60 ได้ 370 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 10 เพชรแสนแก้วนะครับ 25 60 ได้ 315 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 11 นะครับ ทองภักดีนะครับ 40 85 ได้ 255 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 12 อ.เฉลิมพลนะครับ 40 80 ได้ 395 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 13 โกแก่นะครับ 40 70 ได้ 300 พอดี ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 ส.แทรกเตอร์นะครับ 30 75 ได้ 260 คะแนน ไม่ผ่านนะครับผม บั้งที่ 15 นะครับ ส.ไพศาล 35 75 ได้ 360 คะแนน เจ้านะครับ บั้งที่ 6 นะครับ ส.ราชวงศ์ 50 90 ได้ 375 เจ้านะครับ บั้งที่ 17 นครลิ้นฟ้า 50 95 ได้ 375 เจ้านะครับ บั้งที่ 18 โพธิ์เจริญนะครับ 50 95 ได้ 385 เจ้านะครับ มหกรรมบั้งไฟเจ้านะครับ สี่บั้งรวดนะครับ บั้งที่ 19 เทพจักรพรรดินะครับ 20 60 ได้ 165 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ เจ้าไปเจ้ามาเสียซ้ำ <laughs> บั้งที่ 20 นะครับ ไผ่สีทอง 50 95 ได้ 370 คะแนน เจ้านะครับ บั้งที่ 21 ดงบังยุคใหม่บวก T2A นะครับ 50 80 ได้ 440 คะแนน ผ่านหวานจ้วยนะครับ บั้งที่ 22 ฟอร์ดหอมแดงนะครับ 30 60 ได้ 200 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 23 กุหลาบขาวนะครับผม 30 55 นะครับ ได้ 355 คะแนน เจ้าหมวกนะครับ โอ้ย นิดเดียวนะครับผม เจ้านะครับ บั้งที่ 24 ฮอนกฮูกตาโตนะครับ ราชาลำโตเลยทีเดียวนะครับ 30 60 นะครับ ได้ 390 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับผม โอ้ นะ ผู้ใดเข้าถืกกะหมาน ผู้บ่ถืกกะจังนะครับ แต่บั้งไฟเจ้าหลายนะครับ ห้าบั้ง หกบั้ง เจ็ดบั้ง รวมบั้งแตกบั้งแรกจาดตุ่มนะครับ <laughs> จวดตุ่ม น่าจะแตกคาฐานนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ